<coughs> โอ้ยคุณแม็กอะแม็กไซอะ ใช่เปล่าไม่รู้เนาะ ห้วย เฮ้ยเบื่อโลกเหรอ โอ้ยท้อกับชีวิตมามาก ไม่ต้องต้อแต่ไม่ต้องตอดต่อยนะเชียร์รู้จักกับลุงไม่ต้องต้อแต่ไม่ต้องตอดต่อยนะ ไปโรงเรียนมันเป็นภาระมันเป็นหน้าที่โอเคไหม โอ้ย นอนตั้งแต่ตีหนึ่งจนตีสามเอาแปลว่าเอาหัวทิ่มหมอนแล้ว ตั้งแต่ตีหนึ่งตีสามยังไม่หลับเลย เมื่อไม่หลับ ยังไงต่อ <laughs> มันไม่หลับอ่ะ ต้องร้องไห้เลยตื่นเช้าต้องไปโรงเรียนตีสามไม่หลับ ตีสี่ห้าไปโรงเรียนแล้ว ดีสิไม่หลับก็ดีอ่ะถ้ามันจะอยู่ขนาดนั้นนะครับ โอเคไหม ไม่หลับก็อ่านหนังสือสิครับนักเรียนนะ เปลี่ยนขั้วโลกมันเฉลยมันไม่หลับดีแล้ว อ่านหนังสือ ใช่ไหมยิ่งมีเวลามากในการอ่านหนังสือในการจดจำได้อย่างดี เห็นไหมครับ มันไม่หลับอย่างอื่นละมั้ง โอเคไหม อย่าไป กินไอ้สิ่งที่มันหลอกหลอนนะครับ มันไม่หลับก็กินอะไรต่างๆเข้าไปสารพัดที่เขากินกันกินให้มันหลับไม่ต้อง กระโดดงับอากาศดึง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 ไปตามงานของคอรสความรู้สึก มากดติดตามงานไป มันจะหลับสบายเลยให้เหงื่อแตกเหงื่อแตกนั่นเองไม่มีอะไรยากเลยนะครับนะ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  คุณแม็กซ์เซลแม็กซ์ใส่ นะขอให้ เอาสิ่งนี้ไปทำเดี๋ยวนี้ให้มันเหนื่อยโอเคไหม มันเหนื่อยมันหลับมันล้ามันเอง โอเคนะโอเคนะ ไม่มีอะไรมากมายทำให้เหนื่อยทำให้เหงื่อแตกมันหลับของมันเองจบเนาะจบเนาะโอเคครับท่าน นะยินดีครับ Thank you very much ที่ใช้บริการลุงกับคณะทำงานนะจ๊ะนะจ๊ะจบข่าวครับ